วันนี้นะคะ รถเร็วขบวนที่ 136 นะคะ จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีเชียงรากนะคะ แทนขบวนรถเร็วขบวนที่ 112 นะคะ เนื่องจากช้ามา ตอนนี้น่าจะ 120 นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะคะ รอรถมาใกล้ๆก่อน เปิดไฟ emergency ด้วยนะคะ เขาจะจอดเลยไหมอะ อย่าให้เลยเลย อยากข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นอะ ก็เป็นการจอดแทนรถเร็วขบวนที่ 112 นะคะ วันนี้ก็ทำโดย QSY หมายเลข อะไรวะ มาดูกันนะทุกคน เขาเปิดไฟอ่ะ ปี๊บปี๊บปี๊บ เริ่มเลย จอดไกลแน่เลยอ่ะ ดูจากการชะลอ น่าจะจอดไกลแล้วเนี่ย ดูจากการชะลอ เฮ้ยจอดไกลแน่เลยอ่ะ ประมาณนี้แหละ 5 2 3 5หยุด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  ก็มีเมื่อกี้พอรอลงมานะคะ มีผู้โดยสารโหนตู้โดยสารเล่นนะคะ มันใช่ที่ไหมเนี่ย เฮ้ยหงุดหงิดอ้าวแล้วพอเรารอลงมาไหมรออะไรอะนะคะ ก็มาก่อนเวลาเกือบ 20 นาทีเลยนะคะ ถ้าไปรออยู่ที่ รังสิตก็กระไรอยู่นะคะไหนๆก็จะอยู่รังสิตละเอ้ยไหนๆก็ลงมาหาผู้โดยสารแล้วก็ เอาให้สุดค่ะ รอทางรอเวลาไปเลยค่ะ ไหนคะ มันไม่ใช่ที่คุณจะมาโหนเล่นนะฮะ รถเร็วขบวนที่ 136 แล้วทุกคน ไปแล้วพ่อ ก็บชท นะคะ เริ่มเลย อะไรก่อนอะไรก่อน